สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำชูชิญี่ปุ่นนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขอโทษนะคะที่เผลอทำไปแล้วค่ะ
อ๋อมีอะไรบ้างที่ทำไปแล้วคะ
ม
สีขาวๆนั่นคืออะ
ข้าว
ี
ไร
ข้าวปั้นค่ะ
แล้วก็
อ๋อข้าวปั้น
มีอะไรนะจำไม่ได้แล้วอันนี้ไข่ค่ะ
ไข่
แล้วก็มีข้าว
อันสีแดงๆเป็นปลาค่ะ
เออค่ะอะไรค่ะ
เป็นเป็นปลาแซลมอนค่ะ
อ่าแล้วทำแบบไหนอีกคะ
เรา มาปั้น
เรา
เราจะมาปั้น นี่ค่ะ เราจะมาปั้น
นั่นคืออะไรเอ่ย
นี่ สาหร่าย
สาหร่าย
อ่าค่ะทำค่ะสาหร่ายห่อไข่
ตัดก่อน พี่เจสจิบกรรไกรมาตรงนั้น
ตัดกระดาษแบ่งกันเจ๊ขอปั้นข้าวเหนียวได้ไหม
ได้เลย
เธอไม่ต้องเอาพอดีก็ได้
นี่นะคะเราจะตัดให้นะคะ
ระวังมือนะคะ
ค่ะ อุ้ย
ให้พี่
จานพัง
ให้พี่ค่ะตัดให้ทีลูก
จานพัง
อย่าระวังนะ
จานพัง
ไม่จะตัดให้
ให้พี่ทำง่าย
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาให้มันตรงเลยเหรอ
เราต้องรอหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เอาไปไว้ตู้เย็นก็ได้ค่ะ
ใช่เหรอ
ค่ะ
เทว่า
ก็ไปกินไหนบอก
โอ้ย
นี่ค่ะ เนี่ยแม่ในรูปอะมันไม่เหมือนกระดาษเลยมันเหมือนจานจริงอะ
ค่ะ
ไปดูตอน
เอาไปแค่นี้ก่อน
ดูตอนไหนตอนเสร็จแล้วเหรอคะ
ใช่ ตอนตัดเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว ดึงมาเลย นี่ค่ะ พี่เจปั้นข้าว
จานไม่สวยแล้ว
อืมค่ะ อ่าไม่เป็นไรค่ะแล้วทำแบบไหนต่ออีกคะ
เจ๊จะปั้นข้าวค่ะ เขาให้ปั้นในกรอบสี่เหลี่ยมอันนี
อ๋อโอเคเริ่มทำเลย
้
ของน้องปั้นสาหร่ายค่ะ
ค่ะ
ต้องทำในกรอบนี้ค่ะ
ล้างมือมาแล้วนะ
ใช่ค่ะ ต้องล้างมือก่อนทำนะคะทุกคน
ข้าวเหนียวมากเหมือนข้าวเหนียวเลย
อืมกลิ่นโค้ก
เวียเธอใส่น้ำเยอะไปหรือเปล่า มันดูเหนียวเหนียว
ขอโทษเราไม่รู้อ่ะ
มันไม่เหมือนหรือเปล่าเลย
น้องรีบ
เหมือนสลามมากเลยว่ะ เหมือนหิมะ
เฮ้ยจะให้
อืมเหนียวไปเดี๋ยวใส่ใส่น้ำเยอะไปหรือเปล่าคะ
น่าจะใช่
นี่เหมือนข้าวเหนียว เอ้ยเหมือนข้าวซูชิอยู่ เพราะมันเหนียวมันก็เลยทำได้แบบนี
ทำไมในรูป้เขาทำสวยกว่าของน้องอีกอะแม่
เธอใส่น้ำเยอะเกินไปหรือเปล่า
ไม่ใช่มันสาหร่าย
อ๋อ เขาให้ปั้นปั้นม้วนๆแบบ
น้องเฟย่าปั้น
น้องทำไม่เหมือนเขาเลยอะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
ทำให้ใส่ไข่กุ้งได้ เจ็ดวางข้าวเหนียวไว้ตรงนี้เออข้าวอะไรไม่รู้อยู่เลย ข้าวญี่ปุ่นสิ
พี่เจค่ะน้องทำไม่ได้อะ
ถ้าข้าวมันไม่เหนียวเจจะต้องปั้นแบบคล้ายๆรูปภาพได้ แต่ว่า
พี่เจปั้นปั้นเป็น เป็นไอ้นั่นสิ รูปสามเหลี่ยม
เรากำลังจะทำ
ทำไข่กุ้งค่ะ ใส่ตรงเอเลย
กินแปลกๆอันนี้
ไหนดมหน่อย
ไม่ต้องหรอก
น้องขอดมหน่อยค่ะนิดนึง เฮ้ยเข้าจมูกอะ <laughs> ไม้มาคนนะคะ
น้องเฟย่าคนค่ะ
เข้ากันยัง แค่นี้ได้แล้วมั้ง
ยังไม่รู้ว่าค่ะว่าเข้ากันหรือยัง
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วเหรอ
ใช่
ไม่ต้องขอค่ะ
ใส่อันนี้ใส่ตรง บีเลยทำดีๆนะ
บีเทหมดเลยหรือเปล่าคะ
เทหมดเลยจ้า
ใส่ค่ะ
ระวังน้ำ
กลิ่นส้ม
หน่อยจะค่ะมือหนูอย่าบังมองไม่เห็นค่ะ
ทำไมไม่แนวนอนนะคะจะได้ง่ายๆที่ปั๊มอยู่ไหนอะคะ
ที่บีบ
อืมที่บีบค่ะอ่าค่ะ
น้องขอ เสร็จที่ยังยัง
แค่นี้ได้แล้ว
ค่ะน้องเฟย่าก็บีบไข่กุ้งนะคะ
บีบน้ำขึ้นไปเลย
เฮ้ย
แล้วก็
อะไรค่ะค่อยค่อยหยด
ค่อยๆนะ อุ้ยเป็น
เฮ้ย
ไหนดูดิน้องเฟย่าอย่าบังมองไม่เห็นเลย
นี่กลายเป็นเล็ก
อ่ะค่ะบีบเลยจ้ะ
ๆโอ้ย
ตื่นเต้นมากเลยอะ
เจขอลองทำด้วยได้ไหม
ได้น้องทำมันนี้ให้เสร็จก่อน
บีบรัวๆเลย
ไหนดูสิคะ
หน้าตา นี่เหมือนไข่กุ้งมากเลย
หน้าตาเป็นแบบไหน
อุ้ยพี่เจตดนะ
มั่ว
เฮ้ยทำไมพี่เจบีบมาเยอะกว่าน้อง
อืมเยอะแล้วนะ
น้อง น้องจะเอามาตักดูก่อนนะคะทุกคน นี่ค่ะเป็นเม็ดๆแบบนี้
อ้าวไม่ขึ้นละ
ไหนไหนไป
อ่าไม่ขึ้นนะแม่จ๊ะ
ขอดูหน่อย
ตักยากมากเลย
นี่เป็นเม็ดๆแบบนี้เลย
ค่ะ แล้วก็ทำยังไงต่อ
ใส่บนซูชิเลยค่ะ เดี๋ยวว่าจะใส่บนซูชิเลยไหมคะ
อ่าใส่เลยค่ะถ้าเสร็จแล้วค่ะ
มาไม่ไม่ใส่เลย
น้องอยากทำอีกอ่ะ
ก็ตักก่อนไงคะ
หนูก็ดันเข้าไปค่ะ
ใส่ตรงไหนอยากใส่อันไหนคะ
ใส่อันนี้ค่ะ
ข้าวเหนียวเละๆโอ้ยหกเลย
เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะ
เหรอ มันเหมือนไข่
เราทำครั้งแรก เหมือนไข่มากเลยค่ะ ทุกคน
มันเหมือนไข่หลายๆฟอง
อุ้ยดูสิ
อืมมันแปลกๆอะกลัวหกมาก เฮ้ยเหมือนจริงอะไข่กุ้งอะ
ใช่
อุ้ยเป็นก้อนเลย
เธอต้อง
ให้พี่เจค่ะ ตักออกมาให้หมดค่ะ
แม่ขาถ้าพี่เจทำอะไรเสร็จแล้วน้องจะมาแกะปลาที่เราแช่กับไข่ค่ะมาดูกันว่ามันจะจับตัวหรือยัง
ค่ะ
เรายังไม่ได้ทำน้ำซอสเลย
วิใช่ เดี๋ยวน้องจะใส่น้ำนะคะเพื่อจะทำซอสค่ะ จะทำไมมันเปื้อน
ไปล้างก่อนได้
ไหนจะใส่ไหนอีก
จะทำซอสค่ะ มันล้นเลยนี่น่ากินน่ากิน
อ่าพอแล้วค่ะ พอแล้ว ได้แล้วค่ะหนึ่งชิ้นค่ะ
เหมือนของจริงมากเลยค่ะทุกคน
ดูที่นั่นน่ะหน้า นั้นเสร็จหรือยัง
เหมือนจริง
สีแดงกับสีเหลืองนะคะ เสร็จหรือยัง
ได้ค่ะ
ได้หรือยังคะ
หนูใส่น้ำก่อนนะ เขาให้ใส่ประมาณไหนดูก่อน
อืมพี่เต๋
เออไม่เป็นไรค่ะ
อ้าว
เอามาแปะเลยค่ะ แปะได้เลย เพราะว่า
แป๊บนึงนะคะ
ข้าวเหนียว ข้าวไรข้าวที่ปั้นไม่ได้ชิ้นใหญ่มาก
เพราะ เพราะว่ามันไม่ มัน มันใส่น้ำเยอะเกินไปก็เลย
มันก็เป็นอยู่นะ น้องเฟย่า
วิ เหมือนมากเลย
มันก็เหมือนอยู่นะ
เหมือนจริง
เรากำลังจะทำน้ำซอสนะคะ
แล้วก็สีแดง
น้องเอาสีแดงก่อนพี่เจอย่าเพิ่งเทน้ำได้ไหมอะ
จะทำแป๊บนึงแป๊บนึงอ้าว เหมือนปลาอะไรไม่รู้เลย
มันก็เหมือนอยู่นะเฟย่า
วิ
อ่ะ
มันก็เหมือน
เหมือนเลย
สีแดงๆเกลือควรใส่เยอะอ่ะ
อยู่
เยอะพอ
พอค่ะ
ว้าวเอาซอเอาซองสีน้ำตาลเทเลยจ้า
แป๊บนึงค่ะพี่เจทำไปก่อนนะน้องจา
น้องเฟย่าทำแล้วก็เอาสีนี้เฟย่า เอาสีแดงเลยลูก ใช่
แทบเลยเหรอ
เปล่า อีกชิ้นหนึ่งนั่นไง
อ๋อขอโทษค่ะ
อืม ใช่
อ่าแล้วที่เหลือ
ก็วางไว้นั่น
นี่ทำแบบรูปภาพมี มีบอก
ไม่เป็น
ไม่มีแล้วอ่ะข้าวอ่ะ
ไม่ ไม่เป็นไร เอาแค่นี้ เท่าที่เราทำได้
กิน น้องขอลองกินนะคะ
ค่ะ
รสชาติเป็นยังไงคะ รสชาติเป็นยังไงจ้า
เป็นรส
รสอะไรอ่ะ
รสอะไรคะ
รสเหมือนส้มมากเลยแต่ไม่ใช่ส้ม
เยลลี่มาหมาว่า ก็แบ่งไว้พี่เจ๊ก้าด้วย
ใช่
อุ้ยเหมือนอะซอสอันนั้นเลยอะ
ไม่ใช่สตรอเบอรี่
ที่ว่าเขาใช้บนชูชี
ใช่
ใช่ช้อนชูชิ
เอาราดเลยไหมหรือว่ายังไง
ยังละลายยังไม่หมดเลยค่ะ
ยังไม่ละลายหมดเลยค่ะ
นี่นะคะที่ทำกันก็ได้ประมาณนี้นะคะ
น้องคนแล้วพี่เจจิบน้ำให้น้อง
ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ครั้งแรกค่ะทำ
น้องน้องหิวน้ำอ่ะ
ไว้ โอกาสหน้าก็มาแก้ตัวใหม่นะคะ
หนูบีบซอสก่อนนะบีบเลย
แป๊บนึงยังไม่ละลายหมดเลยค่ะ
เดี๋ยวดูด ดูดซอสก่อนนะ
ดูดก่อน อย่าดูด
เธอเทเลยมะเหมือนมากเลยสีเหมือนมาก
น้องขอ
อย่าใส่เยอะนะ เหมือนของจริงเลย
แต่เราจะไม่ได้กินวันนี้นะคะเราต้องรอให้เสร็จตัวค่ะ
เสร็จตัวได้ที่จริงอ่ะกินได้เลยนะ
นี่ก็ถ้าเสร็จแล้วก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน
ใช
มันก็ใกล้เคียงกันอยู่ค่ะ
่แต่
นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ
อืม
ถ้าข้าวถ้าเราทำข้าวแล้วใส่น้ำน้อยกว่านี้เราว่าจะโอเคค่ะ
อร่อย อร่อยพี่เจส
แล้วก็ทำกันเสร็จแล้วนะคะทุกคน
อุ๊ยขอโทษค่ะ
อ้าว รสโค้ก
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวไว้
ค่ะ
ค่ะ
เจอกันคลิปหน้าอีกนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย ชูชิเสร็จแล้วค่ะ